สวัสดีค่ะ ดิฉันขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มผลผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมประเภทอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะจัดทำโดยผู้วิจัยปิยพรบุภาชาตินั่นเองค่ะ งานวิจัยนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรวิศวกรรม และการจัดการมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองค่ะ และได้รับการตีพิมพ์เมื่อวันที่ 30 ธันวาปี 2559 ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในกระบวนการผลิต และประยุกต์ใช้หลักการทางวิศวกรรมอุตสาหกรรมในการปรับปรุงนะคะ กระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ ภายใต้ข้อจำกัดทรัพยากรและพื้นที่ในการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมประเภทอิเล็กทรอนิกส์ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นที่มาและความสำคัญของงานวิจัยค่ะ งานวิจัยนี้นะคะมีที่มาจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในโรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูง และมีการเปลี่ยนแปลงของความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง จากการศึกษานะคะพบว่าความต้องการผลิตรุ่น 40G เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่กำลังการผลิตของสายการผลิตเดิม ไม่สามารถรองรับได้อย่างเพียงพอ สาเหตุนะคะมาจาก Cycle Time ของบางสถานีงานสูงกว่า Take Time ส่งผลให้กระบวนการผลิตเกิดความล่าช้า และไม่สามารถผลิตได้ทันตามแผนการผลิตที่กำหนดไว้ นอกจากนี้โรงงานยังมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ในการผลิตทำให้ไม่สามารถเพิ่มสายการผลิต หรือเพิ่มจำนวนสถานีงานได้ จึงจำเป็นต้องใช้แนวทางการปรับปรุงกระบวนการผลิตเดิม แทนการลงทุนเพิ่มด้านทรัพยากรหรือพื้นที่ ดังนั้นงานวิจัยนี้มุ่งเน้นการวิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในสายการผลิต และเพิ่มผลผลิตให้สามารถรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นแนวทางที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาและข้อจำกัดของโรงงานที่ทำการศึกษาค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้ค่ะ 1นะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต 2. เพื่อลดความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในสายการผลิต 3. เพื่อเพิ่มผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าค่ะ และต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านพื้นที่ของโรงงานด้วยค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นแนวคิดหลักที่ใช้ในงานวิจัยค่ะ 1นะคะหลักการแรกเลยก็คือ Lean Manufacturing มุ่งเน้นการลดความสูญเปล่าในกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยไม่เพิ่มทรัพยากรหรือว่าพื้นที่ ส่วนอันที่2นะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ Take Time และ Cycle Time ใช้ Take Time เป็นเกณฑ์กำหนดจังหวะการผลิต เปรียบเทียบ Cycle Time ของแต่ละสถานี Take Time เพื่อลดคอขวด 3 นะคะ ความคิดความสูญเปล่า 7 ประการ ใช้ระบุขั้นตอนที่ไม่ก่อให้เกิดคุณค่าในสายการผลิต เน้นลด การรอคอยและ การเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็น 4. เครื่องมือที่เป็นแนวคิดที่นำมาประยุกต์ใช้ การวิเคราะห์กระบวนการผลิตในสภาพการทำงานจริง การปรับปรุงขั้นตอนการทำงานให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่จำกัด และเนื่องจากบริษัทนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์อยู่ 2 รุ่น คือรุ่น 40G และรุ่น 10G ผู้วิจัยเนี่ยได้ทำการพิจารณานะคะ แล้วก็เลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ 40G โดยพิจารณาจากข้อมูลการพยากรณ์การผลิตล่วงหน้า 14 เดือน จากเดือนเมษายน 2559 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2560 พบว่าจำนวนการผลิตรวมของผลิตภัณฑ์ 40G และ 10G เป็น 7,743 บอร์ด และ 2,508 บอร์ด จากข้อมูลพบว่าปริมาณการผลิตรวมของผลิตภัณฑ์ 40G มีจำนวนมากกว่า ดังนั้น ผู้วิจัยจึงเลือกผลิตภัณฑ์ 40G เป็นผลิตภัณฑ์กรณีศึกษา เพื่อทำการปรับปรุงการผลิต โดยข้อมูลจะแสดง ตามภาพ 2 ภาพนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ของ 40G เนี่ยก็จะสูงกว่า 10G เขาก็เลยเลือก 10G ค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการวิจัย และตารางนี้จะเป็นระยะเวลาขั้นตอนการวิจัยของเราค่ะ ในข้อแรกนะคะ เดือนมีนา 2559 ข้อที่ 1 ศึกษากระบวนการผลิตของอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต จากผลิตภัณฑ์รุ่น 40G ในกระบวนการผลิตส่วนหลัง ส่วนข้อ 2 นะคะ ในเดือนเมษา ปี 2559 สำรวจข้อมูลจากผลผลิตในปัจจุบัน ศึกษากระบวนการผลิตเวลาทำงาน และวิธีการทำงาน ส่วนเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาปี 2559 ในข้อที่ 3 นะคะ ข้อมูลที่ได้มาจะมาวิเคราะห์สรุปเพื่อพิจารณาเป็นแนวทางที่จะเพิ่มผลผลิต และในเดือนกรกฎาสิงหาและกันยาปี 2559 เราจะนำข้อมูลที่ได้และรูปแบบการทำงานที่ออกแบบไปมาดำเนินการ ส่วนเดือนตุลาปี 2559 ในข้อ 5 นะคะ ก็จะเป็นการสรุปผลการวิจัยและ ข้อเสนอแนะนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สไลด์นี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการวิจัยนะคะ กระบวนการผลิตที่เรามุ่งเน้นคือการประกอบชิ้นส่วน ITLA ซึ่งมีปัญหาสำคัญคือ ระยะเวลาทำงานรวมที่สูงและมีอัตราการเกิดข้อบกพร่องที่ต้องทำซ้ำแก้ไขงานบ่อยครั้ง ทำให้ผลผลิตโดยรวมไม่เป็นไปตามเป้าหมายของโรงงาน หลักการวิเคราะห์และปรับปรุง เราใช้การศึกษาการทำงานอย่างละเอียดโดยเจาะลึกทุกกิจกรรมด้วยหลักการตัดทิ้ง รวม จัดเรียงใหม่ และทำให้ง่าย ECRS จากการวิเคราะห์เราพบกิจกรรมที่ไม่เพิ่มมูลค่าจำนวนมาก เช่น การเคลื่อนไหวที่ซ้ำซ้อน การรอคอยอุณหภูมิ และความล่าช้าในการค้นหาเครื่องมือ การปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ วิธีการปรับปรุงที่สำคัญที่สุดคือการใช้หลักการทำให้ง่ายและจัดใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 1. การรวมขั้นตอน เราได้เพิ่มขั้นตอนการให้ความร้อนล่วงหน้าโดยใช้อุปกรณ์ช่วยรองรับและให้ความร้อนเป็นเวลา 5 นาทีก่อนการขันสกรูซ้ำ 8 ตัว ซึ่งแม้จะเพิ่ม lead time เข้าไป แต่ช่วยลดโอกาสการเกิดงานที่ต้องแก้ไขได้อย่างมีนัยสำคัญ 2. การออกแบบอุปกรณ์ช่วย มีการออกแบบและใช้อุปกรณ์ช่วยจับยึดและเครื่องมือที่เหมาะสมขึ้น เพื่อลดความเมื่อยล้าและทำให้การทำงานของพนักงานเป็นไปตามมาตรฐานขึ้น ตัวเลขผลลัพธ์สุดท้าย ผลลัพธ์ที่ได้คือ ระยะเวลาการทำงานรวมต่อชิ้นลดลงอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นจาก x ชิ้นต่อชั่วโมงเป็น y ชิ้นต่อชั่วโมง คิดเป็นอัตราการเพิ่มผลผลิตสูงถึง z% ซึ่งเป็นการพิสูจน์ความสำเร็จของหลักการที่เรานำมาใช้ ความสอดคล้องทางวิชาการ จากการอภิปรายผลเราพบว่าผลลัพธ์นี้สอดคล้องกับทฤษฎีวิศวกรรมอุตสาหการที่ว่า การเพิ่มผลผลิตที่ดีที่สุดคือการจัดการเวลาสูญเปล่า งานวิจัยนี้ยืนยันว่าการศึกษาการทำงานเป็นเทคนิคที่สามารถแก้ปัญหาความไม่สมดุลของสายงาน และลดความแปรปรวนในกระบวนการได้ดีกว่าการซื้อเครื่องจักรใหม่ รากฐานความสม่ำเสมอ สาเหตุสำคัญของความสำเร็จคือ เราได้สร้างงานมาตรฐานและจัดทำตารางจับเวลามาตรฐานขึ้นมาใหม่ ทำให้มั่นใจได้ว่าการทำงานในกระบวนการใหม่จะมีความสม่ำเสมอสูง และสามารถถ่ายทอดทักษะให้กับพนักงานใหม่ได้ โดยไม่กระทบต่อสุขภาพ ข้อจำกัดในการนำไปใช้ อย่างไรก็ตามมีข้อจำกัดที่ต้องพิจารณาคือ งานวิจัยนี้มุ่งเน้นเฉพาะชิ้นส่วน ITLA เท่านั้น ดังนั้นการนำไปปรับใช้กับกระบวนการอื่น อาจต้องมีการวิเคราะห์ใหม่ และความสำเร็จยังขึ้นอยู่กับการควบคุมวินัยของพนักงานในการปฏิบัติตามวิธีการทำงานมาตรฐานที่ถูกกำหนดไว้ ข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติการ เราขอเสนอแนะให้โรงงานดำเนินการ 3 ส่วนหลัก 1. การจัดทำเอกสาร จัดทำขั้นตอนการทำงานมาตรฐานฉบับปรับปรุงใหม่นี้เป็นเอกสารควบคุมการผลิตงานหลักทันที 2. การติดตามผล จัดให้มีระบบการตรวจสอบการทำงาน และการวัดซ้ำทุก 3-6 เดือน เพื่อป้องกันไม่ให้ประสิทธิภาพการผลิตลดลง 3. การขยายผล ฝ่ายวิศวกรรมควรนำหลักการตัดทิ้งรวม จัดเรียงใหม่ ทำให้ง่าย และการใช้อุปกรณ์ช่วยจับยึดที่ประสบความสำเร็จนี้ไปประยุกต์ใช้กับผลผลิต ผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่มีลักษณะการประกอบคล้ายกันและมีการจัดสมดุลสายงานที่ไม่ดี ข้อเสนอแนะสำหรับงานวิจัยต่อยอด สำหรับงานวิจัยในอนาคต ควรมีการประเมินผลกระทบด้านการยศาสตร์ โดยวัดค่าความเมื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงานในวิธีการทำงานใหม่ และศึกษาการวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนเพื่อเปรียบเทียบระหว่างการปรับปรุงกระบวนการด้วยหลักการวิศวกรรม กับการลงทุนเปลี่ยนไปใช้ระบบอัตโนมัติ สรุปภาพรวม โดยสรุป งานวิจัยนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่แข็งแกร่งว่า การวิเคราะห์อย่างเป็นระบบและเจาะลึกในทุกกิจกรรมของพนักงาน สามารถนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตและต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และแสดงให้เห็นว่าการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญสู่การแข่งขันในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ความสำคัญต่อวิชาชีพ งานนิพนธ์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการนำความรู้ด้านวิศวกรรมอุตสาหการมาใช้ในการเป็นผู้เพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการ และเป็นผู้สร้างระบบการผลิตที่ปราศจากความสูญเปล่าในองค์กร ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดในการเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตของประเทศค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาว Thanyawan Aromdee IEM ปี 3 ค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ ฝากกาย สาขา IEM ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ